รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณแม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคำสอนทุกคำเตือนจากคุณแม่นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นลูกที่ดี แล้วก็เป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทุกๆคนตลอดไปค่ะ
ก็ขอบคุณความรักความดูแลนะคะ ขอบคุณที่ ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครบางคนที่เคยผ่าน เป็นเพียงคนที่เดินผ่านหรือเพราะว่าฉันไม่ดี ทำให้ใจที่ให้ไปทุ่มเทยังไงก็เสียใจไม่ว่าทำยังไงก็เจ็บช้ำทุกที แต่แค่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมายเฝ้าถามว่าเพราะอะไร แต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยจากคำข้างใน เมื่อวันที่เธอไม่ยืนอยู่ตรงนี้ หมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเจอ กับรักที่เป็นของจริงนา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  นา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  นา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  นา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  คงจะจริงที่ใครบอกไว้ วันดีๆจะมีความหมายหากวัน ร้ายๆได้พ้นผ่าน ยิ่งเคยช้ำใจเท่าไรยิ่งรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และจะรักรักเธอให้นาน ได้แต่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมายเฝ้าถามว่าเพราะอะไร แต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยจากคำข้างใน เมื่อวันที่เธอไม่ยืนอยู่ต รงนี้ หมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้นหมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริงการรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาวไกลอาจเจ็บช้ำอาจเดียวดายคือรอวันนี้ที่มีเธอ แค่เธอเท่านั้นหมดคำถามที่มันคาหัวใจตั้งแต่วันนั้นหมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอฉันได้รักเธอเข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริงนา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  นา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  ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่นิวค่ะ
เย้
และคุณแม่จิ๋วด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้เราเป็นงานดูโอนะคะ คุณแม่ก็ต้องใส่ชุดดูโอนะคะทุกคน
คุณแม่ก็ดูโอนะ ก็ต้องถามความรู้สึกคุณแม่ก่อนเดินทางไกลมาจากเชียงใหม่เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นเจ้า
ตื่นเต้นเจ้า อ่ะตื่นเต้น
คุณแม่เป็นคนขี้อายค่ะ
ฝั่งนี้อู้เป็นกำเมืองพ่องตื่นเต้นกับเจ้า
ตื่นเต้นเจ้า
ลูกเจียงใหม่มาตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นนักๆเลยลูก
วันนี้แม่เราสองคนสวยเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่ที่พิเศษกว่าปีอื่น ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของลูกนะคะ ก็บอกรักคุณแม่นะคะ วันนี้นะคะยังไม่ได้บอกทางบ้านยังไม่ได้บอกนะคะ อย่าลืมบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ
เราสองคนก็ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองด้วยนะคะ เพราะว่าเราสองคนมีแม่ที่แบบว่าสนิทกันมากๆมาตั้งแต่ประถมเลยนะ
ใช่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองที่เข้าใจเราสองคนนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานทุกๆวันด้วยนะคะ กอดหน่อยกอดหน่อย <laughs> ก็ฝากถึงทางบ้านด้วยนะคะรักคุณแม่แล้วก็รักคุณพ่อให้มากๆนะคะ นิวจิ๋วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ